สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้ก็สิพาทุกคนมาขุดเอามันเนาะค่ะ ที่อยู่ในแปลงอ้อย เนี่ยค่ะ หลังจากที่เฮาตัดอ้อยออกเบิดแล้วเนาะค่ะ ก็เลยพากันมาขุดเอามันค่ะ มันก็จะเป็นเกิดในสวนอ้อยเนาะค่ะ ทุกคน ปีกายปีก่อนนี่ก็พากันปลูกมันค่ะ แล้วมานี่ดูกมันมันยังเนาะ มานี่เปลี่ยนมาปลูกอ้อย มานี่มันเลยเกิดค่ะ มันเลยเกิดนำมันสวนอ้อย พ่อเพิ่นบ่ได้ฆ่าให้เนาะค่ะเนี่ย มานี่มันเกิดค่ะพี่น้อง หลายเติบค่ะ ก็เลยพากันมาขุดเอาพุ้นนะคะ มีแต่ดูกมันค่ะ มีแต่ตอมันพุ้นน่ะ ทั้งอ้อยทั้งมันค่ะ <laughs> ปลูกพืชผสมผสานเนี่ยค่ะ พุ้นนะคะ มีแต่หัวใหญ่ๆ เด้อค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ มันปีเด้อค่ะเนี่ย พุ้นนะคะ หัวใหญ่ๆ พุ้น เนี่ยค่ะ พุ้นน่ะ หัวใหญ่อีหลีเด้อค่ะทุกคน พุ้นน่ะ
งาม
ได้ทั้งอ้อยได้ทั้งมันอีหลีเด้อ
พี่น้อง
โอ้ย
เด้ ค่ะ พาพี่น้องเฮ็ดบ่อยเด้
เนี่ยค่ะ ให้แฟนเป็นคนขุดเนาะค่ะ ก็สิได้หลายสอบอยู่ดอกค่ะ เพิ่งขุดไปสี่ห้าเหง้าก็ได้สามสอบสี่สอบแล้วค่ะพุ้นน่ะ พากันนั่นสันไว้เนาะค่ะ บางอันถุงมันก็ล่ม ก็สิได้หลายถุงอยู่ค่ะ นะ พุ้นน่ะ มีแต่หัวงามๆ มันขวบค่ะ ถามว่าปกติพากันปล่อยให้มันขึ้นแบบนี้บ่ ก็บ่เนาะค่ะ ทุกปีก็บ่มีดอก แต่ว่าปีวันหนึ่งหันแม่ลงไปอยู่ชลบุรีเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้มาสับเหง้ามันออก มันนี่มันเกิดมันนะคะ พ่อลาวก็บ่ว่าง ลาวก็เบิ่งหลายอย่างค่ะ เทิงน้ำบักพร้าว เทิงน้ำผักหวาน บักสีดา พรวนดินบักสีดา ใส่ปุ๋ยบักสีดาให้ หลายอย่างค่ะ
เบิ่งบ่ไหว
ลาวเบิ่งบ่ไหว ก็เลยปล่อยว่าซั่น เลยปล่อย คาเทื่อได้มันตื่มกันว่าซั่น <laughs> ก็ได้อีหลีค่ะพี่น้อง ฮอดสิได้เป็นอีต่อพุ้นละคิดว่าน่ะ พุ้นน่ะ นะคะ หัวใหญ่ๆ อีหลีเด้ พุ้นน่ะ มันขวบปีเนาะค่ะ มีแต่เหง้าใหญ่ๆ อันนี้ก็บ่แม่นใหญ่สุดเด้พี่น้อง มีเหง้าใหญ่กว่านี้อีกก็มีเด้อค่ะ เนี่ย พุ้นน่ะ ทั้งอ้อยทั้งมันสู้ชีวิตขนาด มันก็สิเกิด อ้อยก็สิขึ้น เธอ หัวนี่คือใหญ่แท้ พุ้นน่ะ
มันใหญ่โลด อยากให้มันใหญ่แล้วนะ
มีแต่หัวใหญ่ๆ มีแต่เหง้าใหญ่ๆ ทั้งพุ้นก็มีแต่เหง้าใหญ่ๆ ค่ะพุ้น สางหลางอยู่นั่นก็มีตั้งแต่เหง้าใหญ่ๆ นะ พู้นน่ะ
งัดออกได้คือสิงามใช่ปะ
ถ้าแม่นฝนโหยมาจากหน่วยเนี่ยแฮ่งสิกลง่ายแฮ่งสิงัดง่ายกว่านี้เนาะทุกคน แต่ว่านี่ยังบ่ทันได้ตกจากเทื่ออยู่ค่ะ อยู่ทางบ้าน ก็เลยกลยากมันนะ
โอ้ยย้ายไปหาเสียเลย
อย่าพากันเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวนี้ <laughs> ถามว่ามันได้บ่มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันถึงงำอ้อยพี่น้องงำอ้อยอ้อยเฮากับบ่ได้หลาย
3 ไร่ได้25 ตัน
อ้อย3 ไร่ได้25 ตัน ปีกายนี่ได้40 50 ตันอยู่ค่ะ <laughs> ปีนี้มันงำกันแฮงมันน่ะ มันก็ขึ้นอ้อยกันอันนั้นงำกัน มันสูงกว่าอ้อยเนาะพู้นน่ะ แต่ว่าพันธุ์ก็ใหญ่งามดีอยู่ค่ะพี่น้อง แต่หัวใหญ่ๆเธอลองขุดอันต้นอันนี้ให้แม่เบิ่งดูเนี่ยให้แบบเห็นเงางามๆดูนะคะเงาใหญ่กว่านี้ก็มีเด้งามกว่านี้ก็รุ่นบักอัน
เพียมันยังไปอีกได้พุ่นอ่ะ
พุ่นเนาะขวดโคบพุ่นน่ะ
มันงัดขึ้นบ่เนี่ย
พุ่นน่ะค่ะว้าพุ่นน่ะพี่น้องเนี่ย
ยังข้างกันลองส่องอยู่ อ้อยก็สิโละไหมปลูกไหม
สิได้อันเสียค่าเหล้าขวดน้อยขวดใหญ่ให้พออยู่เด้เนาะ <laughs> ปล่อยให้มันขึ้นเนี่ย <laughs> เพิ่นว่าปวกแห้งค่ะ อันให้แปลงนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เนาะมานี่ปวกมันแห้งค่ะ เพิ่นก็เลยอันปล่อยให้มันขึ้น เพิ่นว่าคาเทือมันได้ตืมกันว่าซั่นค่ะ เนี่ยนะคะพู้นน่ะป๊าดเธอหัวใหญ่แท้ล่ะเธอป๊าดพู้นน่ะเธอพู้นน่ะอุ้ยนี่คือหัวใหญ่แท้เนี่ยพู้นน่ะพี่น้อง
มันขาดตัว
พู้นน่ะค่ะโอ้ใหญ่อีหลีเด้ทุกคน เงานี่งามงามขนาดเงาบ่ใหญ่ปานใด มีแต่หัวใหญ่ๆค่ะ แต่สะอ่อนเนาะ ปีนี้ก็สิปลูกอยู่นะคะ ปลูกแบบ <laughs> แยกแปลงเนาะค่ะ ก็สิปลูกอยู่ ปลูกมัน3 ไร่นะคะ แยกปลูกไปอีก พอดีเซาทีเพิ่นได้ค่ะ นะ มีแต่หัวใหญ่ๆ พี่น้องพุ่น
งัดขึ้นแล้วมั้ง
มันจะขึ้นบ่เธอมันเป็นแต่ปวดหลังแท้ น้องว่ามันเหงาใหญ่ปวดมันนั่นงัดบ่ขึ้น
แต่ปวกมัน ขาวเพิกเวิกจ้ะ
ปวกก็แห้งแห้งจากสิเฮ็ดจั่งใด ปลูกอ้อยได้2 ปีก็ได้ลูกค่ะ ผู้ใดมีเทคนิคขาปวกก็อันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย
คอมเมนต์
คอมเมนต์ให้เนี่ยบอกแน่วิธีกำจัดปลวกว่าเฮ็ดจั่งใด อันนี้พากันปลูกอ้อย2 ปีค่ะ ตัวสองนี่ได้โละ เพราะว่าอ้อยมันห่างแฮง นี่เธอต้องกลนเลาะนี่เนี่ย
ลองกัน
มันจะขาดเด้ หัวมันจะบ่งามเด้ มันเห็นมีแต่หัวใหญ่ๆ น้องว่ากลนเลาะๆ พูดอะ
เทคนิค
เทคนิคว่าซั่นเพิ่นว่า
ความรุนแรงสมัยดึกดำบรรพ์
<laughs> เพิ่นเอาเสือกมามัด จังค่อยงัดขึ้น ขึ้นเบิดบ่ น้องย่านมันขาดนะ ป้าเธอมีแต่หัวใหญ่ๆ พูดอะ พี่น้อง เหง้าเดียวเด้เนี่ย ขึ้นแล้ว ปาด <laughs> เหง้าเดียว ปาด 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 เธอ มันจะหัวใหญ่ๆ มันขาดเด้นะ หัวหนึ่งอะ หางมันน่ะขาด พุ้นน่ะ
มันปลูกพร้อมอ้อย
<laughs> มันปลูกพร้อมอ้อยพี่น้อง โอ้ย คักขนาด
มันแข็งเลย
อ่ะ ยก ยก ยกเบิ่งให้แบบ
อู้ ปวดหลังเลย
เอ้ย แป๊บเดียวเฒ่า แป๊บเดียว พุ้นนะคะพี่น้อง
ยกมาคืน
<laughs> โอ้ ใหญ่แฮง ปาด พุ้นน่ะ
ถ่ายรูปนะ ถ่ายแล้วตั้งน้ำนะ
จ้ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งขุดมันในแปลงอ้อยค่ะเนี่ย มีแต่หัวใหญ่ๆ พุ้นน่ะ โอ้ย คนอันนั่นก็สิอันจมบ่ไหวเนาะค่ะ อ่ะ เธอปิดคลิป
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งขุดมันออกจากแปลงอ้อยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ช่องน้องใหม่ด้วยครับผม ช่องบ่าวโสลูกอีสานกับช่องน้องอมปอแฟมิลี่วิถีไทยบ้านครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวมาสรุปกันครับว่าสิได้หลายปานใดครับผม มื้อนี้ครับ